วันนี้ แม่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำขนมอีกแล้วค่ะ วันนี้จะทำขนมมันเทศจ้ะ ขนมมันส้ม อันนี้คือมันที่เรานึ่งไว้แล้วนะคะ มันที่เรานึ่งไว้แล้วจะใช้เป็นมันม่วงก็ได้ มันญี่ปุ่นก็ได้จ้ะ อันนี้เป็นมะพร้าวขูดขาวที่เราคลุกเกลือแล้วค่ะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้า น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็กะทิค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันจ้า ก็จะนำมันที่เรานึ่งสุกแล้วหรือว่าต้มสุกแล้วมาบดก่อนนะคะ ใครชอบละเอียดก็บดละเอียดนะคะ ใครไม่ชอบละเอียดก็ไม่เป็นไรค่ะ พอได้ เคี้ยวถูกเนื้อมันก็จะได้อีกอารมณ์นึงค่ะ ช่วงนี้โรคระบาดเยอะจ้ะ อยู่บ้านเฉยๆเราก็หากิจกรรมหาขนม หาอะไรทำทานกัน บ้านหยุดเชื้อเราก็ไม่จำเป็นก็อย่าออกข้างนอกนะคะ โรคระบาดเยอะอันตรายค่ะ ไม่จำเป็นเราก็อยู่บ้านหากิจกรรมอะไรทำ วันนี้แม่ตุ๊กก็เลยอยากจะทำขนม มัน เป็นขนมไทย ชนิดนึงค่ะทำง่ายๆ รับรองเลยค่ะว่าทำง่ายมาก นี่ค่ะ ก็จะบดไปประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากหรอกค่ะ พอเราบดมันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาผสมส่วนของตัวแป้งนะคะ เริ่มด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ อัตราส่วนแม่ตุ๊กจะไว้ใต้คลิปนะคะ แป้งมัน แป้งเท้าค่ะ เกลือ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็กะทิ หัวกะทิของเราค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ คนละให้ละลายนะคะ คนให้เข้ากันดีให้แป้งและน้ำตาลและเกลือ ส่วนผสมทั้งหมดละลายดีค่ะ คนไปเรื่อยๆให้ละลายดีๆนะคะ ให้ละลายเข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมละลายเข้ากันดี แล้วเราก็จะนำมันของเรามาใส่ค่ะ นำมันของเราที่เรานึ่งและบดไว้มาผสมเข้ากันค่ะ แล้วก็คนทุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ อันนี้เป็นมันสีส้มนะคะ มันเทศสีส้ม เป็นมันม่วงก็ได้ ใครมีมันม่วงก็ใช้มันม่วง มันญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ แต่วันนี้แม่ตุ๊กมี มันสีส้มอยู่ในตู้เย็น1หัว สังเกตได้ว่าก็จะเห็นเป็นเนื้อของมันเป็นชิ้นๆอยู่นะคะ เพราะว่าจะไม่ทำละเอียดค่ะวันนี้ เวลากินจะได้กัดถูกเนื้อมันบ้าง ก็จะ อร่อยไปอีกแบบค่ะ แต่ถ้าใครชอบให้ มันละเอียดเลยก็ได้นะคะ เราก็บดให้มันละเอียดไปกว่านี้ค่ะ ละเอียดละเอียดไปเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำไปใส่ถ้วยตะไลหรือว่าพิมพ์ขนมได้เลยค่ะ ค่ะ ช่วงที่เราได้ผสมตัวขนม เราก็ได้แอบมานึ่งถ้วยตะไลหรือว่าพิมพ์ขนมไว้ก่อนนะคะ นึ่งให้ร้อนก่อนค่ะ สัก10 นาที เพื่อจะได้ไม่ให้ ตัวขนมติดกับถ้วยนะคะ หรือติดกับพิมพ์ค่ะ แล้วก็จะแกะจะแคะง่ายค่ะ ตอนนี้ถ้วยขนมก็ร้อนได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักขนมมาใส่ถ้วยกันค่ะ ตักลงไปเลยค่ะ เต็มถ้วย ไม่ต้องล้นมากนะคะ ใครอยู่บ้านเบื่อๆเซ็งๆก็ลองทำทานเล่นๆดูนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเดินตลาดค่ะ ช่วงนี้ ออกตลาดก็อันตรายจ้า เวลาเราตักขนมใส่ ถ้วย หรือพิมพ์อย่าลืมคนๆขนมด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ให้ขนมตกตะกอนจ้า จะได้ทั่วๆกันนะคะ พอเราตักขนมใส่ถ้วย พิมพ์เราเสร็จแล้วเราก็นำมะพร้าวขาวขูดที่เราคลุกเกลือแล้วนะคะ มาโรยเลยค่ะ โรยหน้านะคะ หรือใครจะหั่นเป็นชิ้นมันโรยหน้าก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะนำตัวขนมของเราขึ้นซึ้งนึ่งนะคะ ไปดูกันค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็นำขนม ขึ้นซึ้งนึ่งเลยนะคะ น้ำเดือดๆร้อนๆนะคะ เราใช้ไฟแรงนึ่งประมาณ 20 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ขนมเราก็ได้เวลาแล้วนะคะ ครบ 20 นาทีลองมาเปิดดูขนมเราค่ะ เพื่อความมั่นใจเราก็ใช้ไม้จิ้มฟัน ตรวจเช็คขนมนะคะ ถ้าไม่มีเศษเปียกๆติดขึ้นมา ก็ขนมเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะยกขนมลงนะคะ เราจะพักขนมไว้ให้เย็นก่อน ถึงจะแกะหรือจะแคะออกจากถ้วยจากพิมพ์ง่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันนะคะ ตอนนี้ขนมเราก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ พักไว้ให้เย็นสนิทดีแล้วเราก็จะมาแคะนะคะ ใครมีไม้แคะก็แคะได้ค่ะ ส้อมก็แคะได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แคะง่ายมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราแคะให้หมดแล้วเราก็ไปทานกันได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมมันเทศ ขนมมันส้มของเรา สีส้มนะคะ ใส่ถ้วยตะไลจ้ะวันนี้เป็นขนมไทยทำง่ายอร่อยด้วยจ้า มาค่ะ มาชิมกัน เสร็จแล้วจ้า พร้อมชิมแล้วค่ะ ขนมมันเทศ ขนมมันส้มจ้ะ มันเทศมันสีส้มนะคะ ใครจะเป็นทำเป็นมันม่วงก็ได้ หรือว่าทำเป็นมันญี่ปุ่น หรือเผือกได้หมดเลยค่ะ อร่อยด้วย ทำง่ายๆ เนื้อก็นุ่มๆค่ะ ตัวขนมนุ่มๆ รสชาติก็โอเค ไม่หวานมาก อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ตุ๊กลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ